ตอนนี้พวกมันรู้แล้วว่าดันเต้จะบุกไปที่รังของพวกมันน่ะ
Mundus doesn't know I exist, so I'll remain hidden until we're ready to strike.
มุนดัสยังไม่รู้ ว่ามีฉันหนุนหลัง ด้วยเพราะ งั้นฉันจะซ่อนตัวจนกว่าจะถึง เวลา
Kat knows the Virility Factory and what lies beneath.
แคท รู้ว่าโรงงานวิลเลตี้อยู่ไหน
She will be your guide.
เดี๋ยวเธอจะอธิบายเอง
It'll kill you.
เฮ้ยกินแล้วตายนะ อย่าทำตัวเด่นจะได้ไหม ดันเต้ โอ้ยตายเหอะ
Ah, come on.
แคท มันลากฉันเข้าไปในลิมโบฮะ ได้ไงอ่ะ
The camera spotted you.
กล้องนั่นมันกำลังมองมาที่
They must have been looking out for you.
นายอยู่
You'll have to take it out.
นายต้องดึงมันลงมา ฉันรู้และงานก็มาแล้วด้วย
And here comes trouble.
I'm not safe here.
ฉันไม่ปลอดภัยจากที่นี่อ่ะ
And go.
งั้นไปก่อนเลย ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่ารอบนี้ไฟล์วิดีโอไม่ได้เสียครับแต่ผมลบไฟล์วิดีโอเองครับเนื่องจากว่าเคลียร์ฮาร์ดดิสก์ทิ้งครับลบข้อมูลใหม่มันเลยหายไปหมดเลยแล้วผมก็ต้องมานั่งเล่นอีกรอบหนึ่งทั้งที่ผม cast ไปแล้วแล้วก็ไม่ได้สำรองข้อมูลไว้ต้องขออภัยท่านผู้ชมที่คลิปอาจจะไม่สดใหม่แต่ความมันรับประกันว่ามันแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องอะไรตลกแล้วเออเออ เข้าไม้หมดไม่กลัวอยู่แล้วมานี่มาใกล้ๆเออหมุนหมุน combo ไม่หายเอ้ยมานี่ อุ้ยโดนฟันโดนฟันจากข้างหลัง ก็เท่ากับว่ารอบนี้เป็นการ cast อีกรอบนั่นเองนะครับแต่ด่านน่าจะปกติเหมือนเดิมแล้วผมสัญญาว่าจะสำรองข้อมูลตอนล้างฮาร์ดดิสก์เข้าใจไหมพี่เลื่อยขออีกนิดนึงได้ไหมฮะลงไป อยู่เงี้ย ไม่ต้องทำอะไรพี่เลื่อยก็ตาย นะครับและดูเหมือนว่ากล้องพวกนี้มันจะจับตาดูพวกเราอยู่เราก็ต้องแบบว่าไปกำจัดมันซะโดยการทำอย่างนี้เท่าที่ผมจำได้เพราะว่าผมเพิ่ง cast เมื่อวานแล้วก็มา cast วันนี้ใหม่นะครับผมเออ เอ้ยอย่าอย่าตกอย่าตก เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยมันไม่มันไม่ได้ทำอย่างนี้นี่หว่า
I'm gonna get up there and rip you apart.
ฉันจะขึ้นไปแล้วก็ดึงแกลงมารู้ไหมซะ อ่าสรุปว่ากูต้องขึ้นไปใหม่ใช่ไหมอ๋อตามเนื้อเรื่องแล้วมันต้องเดินไปตรงนั้นก่อนเว้ยเข้าใจป่ะเออแล้วก็อย่างนี้ นี่ เออ
Hey, Snake Eye.
เฮ้ยไอไอไอเขาเรียกว่าอะไรดี Snake Eye คือแบบไอตาเหี่ยวเอ้ยไม่ใช่ตาเหี่ยวตางูอ่ะ Snake Eye ไปช่างมันเถอะ ถ้าจะต้องไปต่อเย้ออกจากที่นี่ซะออกจากลิมโบ เอื้อ วึบโดนดึงหายไปแล้ว
Whoa.
โอ้
Someone doesn't want me here.
ดูเหมือนว่ามีคนไม่ชอบฉันเลยนะที่
The city itself is trying to stop you.
เนี่ยฮะ เมืองมันพยายามจะหยุดนายอ่ะเยี่ยมเลย
Great.
Virgil sent me the camera locations for this area.
เวอร์จิลส่งข่าว มาบอกว่า
Best avoid them if we can.
กล้องอยู่ในพื้นที่เยอะมากจะดีมากถ้าเกิดว่าเราแอบแอบไปไม่ให้กล้องเห็นตามฉันมานะ
Follow me.
โทษทีภาคไม่ทันอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเราก็เราจะไปต่อและตอน นี้เราก็
What the hell?
what the hell สิ่งนี้ครับตอนแรกเนี่ยที่เราเล่นเนี่ยเขาบอกให้เรายิงทิ้งซะ เลือกได้สองอย่างคือจะยิงทิ้งหรือ หลบก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็ยิงทิ้งไปซะเอาแบบง่ายๆไม่ต้องเสียเวลามากมายเออ
Nicely done, girls.
พุ่งไปพุ่งปรีดพุ่งปรีดแล้วเราก็ลงมาพื้นที่นี้ครับ แล้วไงต่อล่ะก็สู้สิครับอันนี้ชื่อว่าทิวพาทอสครับเป็นพาทอสแบบถือโล่นั่นเอง เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเคลียร์แมวผมแป๊บหนึ่งนะครับให้แมวผมมันมาอยู่บนโต๊ะก็ได้อะไม่ต้องมานั่งตักมันเจ็บอะถ้าไม่มีเล็บจะไม่ว่าเลยนะลูกแปง เออ เออเฮ้ยแปงแปงกำลังดูหน้าจออยู่ครับคือแปงบอกเชียร์ดันเต้ฟันอยู่ใช่ไหมเออเออ เฮ้ยมานี่ฮัลโหล เอาโล่มานี่ พี่เลื่อยมาแล้วว่ะพี่เลื่อยมาแล้วเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน เออพี่เลื่อยพี่เลื่อยขึ้นมานี่ดิ เอาทำไมพี่เลื่อยพี่เลื่อยไม่ไปพี่เลื่อยติดเหรอเอามานี่ เออขอสูตรเดิมนะพี่เลื่อยไม่ต้องไปไหนอยู่แค่นี้แหละ อยู่อย่างเงี้ย เออ เออ ตัวแตกบอกเลยตัวแตก ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ไปต่อ
There you are.
อ่าอยู่นั่นเองอ่ะ
Here I am.
ฉันอยู่นี่
This isn't good.
นี่มันไม่ดีแล้วนะ
It's the walls.
แล้วไง กำแพงมันกำลังบีบเข้ามา
Get out of here.
ออกมาจากที่นี่ซะแหมไม่บอกก็ไปจ้าอ้าวตกเลยนั่นไงโถเอ้ย มัวแต่ขี้โม้ไงอ่ะไปไปค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปอย่าเพิ่งบีบอย่าเพิ่งบีบขอออกก่อนเออ เออ แม่ดีนะรอดมาได้ ว่าไงครับดันเต้ มีใครมาอีกมีลูกตาสองอันมีกล้องสองตัวที่เราจะต้องกำจัดและตัวนี้ชื่อว่า Frost Knight Night Frost อะไรสักอย่าง นะซึ่งการที่จะฆ่ามาได้ก็ต้องใช้ โอ ซี List ครับผมเท่านั้นนะครับ โอ ซี List เท่านั้นในการฆ่ามัน เออ ฟันอยู่แค่นี้ไม่มีอะไรหรอกขึ้นไปฟันบนอากาศเพื่อความเท่ก็ได้อะแค่นั้นแหละมาอีกตัวแล้ว เออ ขึ้นไปฟันบนอากาศดีกว่านี่ไงสวย มานี่จ้า อาวุธของแม่ดีที่สุดในโลก เออเออเออเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้เอาให้ถูกตัวดิแม่ เออ เอาตัวหลังก่อนอ่าตัวหลังตายแล้วทีนี้เราก็ใช้เลบิเลียนฆ่าได้ เออ มานี่มาใกล้ๆมาใกล้ๆครับพาทอส เห็นอีกตัวเห็นอีกตัวบินเกะกะมานี่มาใกล้ๆลูแปงกำลังเชียร์ผมอยู่ครับกำลังดูผมแคสเกมอยู่ นี่ดูตามกล้อง มามาใกล้ๆอย่าอย่าให้ขายหน้าลูแปงดันเต้เอาให้สะใจเลยแต่ผมเมื่อยมือมากกดจอยอย่างเมื่อยมือตอนนี้บอกเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เลื่อยโอ้ยโดนพี่เลื่อยสับ เฮ้ยพลาดเลย เออ พี่เลื่อยหวัดดีจ้า มานี่มานี่มาใกล้ๆ เออ เออเออเออ นี่ไงล่ะตัวแตก อ่ะกล้องอยู่ตรงนู้นแล้วก็อยู่ตรงนู้น เออ ไปครับ ฮึบ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องมาพังกล้องนี้ก่อนครับฟึบบินไป ดึงมานี่ เออ โฮมรันไปเลย แม่ ตีเป็นเบสบอลเลยมึงอีกตัวหนึ่ง
One more.
อีกตัวหนึ่งนะจ๊ะ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมันอยู่ข้างบน
Over here, Dante.
ดันเต้มาทางนี้
We're clear.
เคลียร์แล้วทางเนี้ย อ่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จ
Over here.
ทางนี้
Never seen a witch use a spray can before.
ฉันไม่ เคยเห็นแม่มดใช้สเปรย์มาก่อนเลยนะ
All spells can take hours, if not days, to prepare, so why not can it for instant use later?
ฉันใช้ คาถาได้แต่ต้องใช้ เวลาเป็นชั่วโมง แล้วก็เตรียม การเป็นวันเพราะงั้นจะใช้งานทัน ทีเลยไม่ได้
And they do it with cheese.
แล้วพวกมันก็ทำมาจาก ชีส
Where'd you learn this stuff?
ไปฝึกมาจากไหนเนี่ยเรื่องพวกนี้
Virgil taught me the basics of demonology and occultism.
เวอร์จิลสอนน่ะเกี่ยวกับไสยศาสตร์แล้วก็เวท มนต์
Felt I had natural talent for it.
แล้วฉันก็ยังใช้พลังธรรมชาติในการติดตาม ได้ด้วย
Said it would help me to focus on something
เขาบอกว่ามันจะช่วยในการค้นหาอะไรบางอย่างสิ่งที่จะมาแทนที่
constructive instead of...
Instead of what?
แทนที่อะไรอ่ะ
Instead of focusing on nightmares.
ก็แทนที่จะมองเห็นแต่ฝันร้ายไงล่ะ
Okay.
โอเค
There you go.
เรียบร้อยแล้ว
Shit.
บายพวกตำรวจ
Psst. I gotta go.
ฉันเพ่น ก่อนนะ
I'll find you.
ไว้เดี๋ยวเจอกัน
Take out the camera.
กำจัดกล้องด้วยล่ะ จ้าได้จ้า ดูจะมีเรื่องเศร้านะครับแคท ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องเศร้านั้นคืออะไรแต่เวอร์จิลน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอนอาจจะแบบว่าเวอร์จิลเป็นคนที่แบบปลดผนึก ผู้หญิงคนนี้ให้เป็นคนที่ดีมีการมีงานทำได้นะครับอาจจะเป็นแบบ ในเรื่องเศร้าๆแคทกำพร้าพ่อแม่อะไรประมาณนั้น ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเราครับเราก็ตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรครับมุดเข้าไปก็แบบ มีไอ้พวกเนี้ยให้ฟันครับแบบอยากเผื่อใครอยากเก็บสีแดงๆอะไรพวกเนี้ยนะก็เข้ามาเก็บได้มาฟันแมงมุมแมงมุมอะไรก็ว่าไป นะ แล้วแต่ชอบ ซึ่งเราไม่สนใจเราจะมากำจัดกล้องนี้ครับ เออ มานี่มาใกล้ๆ เออ เออ แล้วก็มีพวกสลอนมาอีกแล้วครับเสนอหน้ากันจังเลย พวกมึงเนี่ย
Come on then, you little shit.
มามานี่ เสนอหน้าเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อน เสนอหน้าใช่เสนอหน้าใช่ไหมตัวแตกไปซะมีอีกป่ะอยู่ข้างล่างใช่ไหมเล่าไอ้เชียนี่มีโล่ด้วย เออ เอามาทีละตัว เฮ้ยมันจะฟันเราอุ้ยหลบได้ เออ เฮ้ย โล่โล่มีไว้ทำไม มีไว้ก็เปล่าประโยชน์เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเล่นเล่นอย่างนี้ใช่ไหมกูมีของหนักเอาวะล่ะโล่แตกไหมล่ะมึงวันนี้มาใกล้ๆเออตัวแตกครับพี่เลื่อยขอเก็บพี่เลื่อยก่อนก็ได้ไม่ต้องลำบากขึ้นไปทีพี่เลื่อย โอเคไม่ต้องลงมาแล้วข้างล่างพวกตัวเสือกมันเยอะอ่ะมาข้างล่างใกล้ๆเออ เออ เออ เออเฮ้ยมาใกล้ๆนี่ เออเออเรียบร้อย โคตรมันบอกเลยฟันมันโอ้ยแป้งโอ้อย่าเพิ่งเขี่ยตอนนี้ได้ไหมเราเล่นเกมอยู่
And we're good to go.
นะฉันไปเลยดีกว่าตอนนี้ ไปเลยจ้าถ้ามันไปได้สะดวกนะเอาเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ค่อยๆดึงไปไปเลยดันเต้อย่าเพิ่งตายโอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยบีบเข้ามาแล้วบีบเข้ามาทำไมแล้วเอาขวาขวาขวาเอาไปขวาไปให้เร็วดันเต้พุ่งไปอ้าวตกลงมาข้างล่างเฉยไปดันเต้พุ่งพุ่งเฮ้ยตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาอย่ามาอย่ามาแตกแตกแตกมึงแตกโอเคดีมาก แปงอย่าเพิ่งเขี่ยจอยตอนนี้สิเนี่ยเขากำลังวิ่งหนีอยู่เห็นไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้ไหลไหลไหลไปไหลไปไหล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 ดีดีอย่าตายดันเต้ยิงกำแพงแล้วก็โดดออกหน้าต่างไปครับไม่ใช่ไม่ได้ยิงกำแพงยิงกระจกโทษที
Ah, great.
อ่ะเยี่ยมเลย เออแปงอย่าเพิ่งเขี่ยจอยตอนนี้ได้ไหม เอ้ย เขาสู้อยู่เนี่ยโอ้ยแปงแปงทำอะไรก็ทำเออตอนนี้ไปไปอยู่เฉยๆไปคือเขาเอ้ย อย่าเพิ่งมายุ่งตอนนี้ เออ มาใกล้ๆอีพาทอส เออ มีตัวอะไรอยู่ข้างบนอีกไหมไม่มีนะงั้นเอาใกล้ๆก่อน เข้ามาใกล้ๆเออ เออตายตัวแตกเฮ้ยโอซิลิสสองตัวเลยว่ะไม่ใช่โอซิลิสฟอสไนท์ อุ้ยดีนะหลบได้ เออ เออ ขึ้นไปฟันตาม มานี่ ตามต่อตามต่อวิญญาณยังตามติดนะจ๊ะฟอสไนท์เออ ตายแล้วตายแล้วตัวหนึ่งเอาอีกตัว เออเออ combo เออ มานี่ไม่ต้องล้ม อ่าหมดแล้วเหรอไอพี่เลื่อยพี่เลื่อยเดี๋ยวหลบพี่เลื่อยก่อนโหกำลังจะเกาจมูก โอเคเอาพี่เลื่อยก่อน มีสองตัวเลยว่ะมีสองตัวเลยเอาตัวไหนก่อนนี่ใจเย็นพี่เลื่อยเอาพาทอสก่อนตายก่อนมึงยิงน่ารำคาญมาก โอเค มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละตัวเอาตัวนี้ก่อน ฟันแหลกฟันแหลกหลบพี่เลื่อยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะฟันกูอีกแล้วเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออ อย่าเพิ่งโอ้โห เอาตัวนี้เอาตัวนี้เออ เอาแทง เออเออ เออหมดสักที โอ้
Cat, you there?
แคทอยู่นี่ ไหม
Can you hear me?
ได้ยินฉันไหมเนี่ย อุ้ยนี่ไม่ใช่แคทนี่
Who invited you, fat ass?
ใครเชิญมึงไอ้อ้วน ใครเชิญมึง มันมาแล้วครับ อันนี้วิธีการสู้กับมันนะครับหลังจากที่ผมเจ็บอยู่หลายรอบนะครับนั่นก็คือพยายามอยู่ข้างหลังมันแล้วก็ดึงมันลงมาครับ แล้วก็ฟันอย่างนี้ครับ ฟันก็แบบโอ้มันลุกแล้วมันลุกแล้วใจเย็นมันเดือดมันเดือดเว้ยมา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 เอออุ้ยเอารอบนี้หลบไม่ได้ขอโทษทีเฟลเลยกู ตอนนี้ยังดึงไม่ได้ครับอุ้ยเดี๋ยวก่อนตอนนี้ครับพออยู่ข้างหลังเราก็ดึงมาได้แล้วเราก็ฟันมันนั่นแหละตายไม่มีอะไรมาก
Harder they fall.
ผ่านอะไรอ้วนเอ้ย เออ
Dante, it's chaos out here, but I found a way out.
ดันเต้
Where?
เคออสอยู่ นี่รีบหนีออกไปจากนี้แล้ว
Up there! I marked it!
โอเคได้ Xcrosz คืออะไรไม่รู้แต่กูไปก่อนดันเต้วิ่ง
I am running.
เออกูวิ่งอยู่ <coughs> ไหนเคอง Xcrosz อะไรเราวิ่งอยู่ครับไม่มีแรงนั้นวิ่งวิ่งวิ่งฮึบพุ่งไปพุ่งเหลาตัวนี้ดันเต้ต้องพุ่งเหลาชายอุ้ยไปสักไกลเลยอ่ะมีโอซีริสพุ่งดีครับ รอช้าอยู่ใหญ่ เปี้ยง
I just seem to drag on forever.
เหมือนโดนลากให้เข้าไปอยู่ตลอดเลยนะ
Church.
โบสถ์นะ <laughs> อ๋อไม่ได้หมายถึงลิมโบใช่ไหมมึงโดนลากเข้าโบสถ์ตลอดเลยใช่ไหมอู้ไปดิครับเดี๋ยวก็หัวแบะหรอก
The police have released footage of the terrorist responsible for the recent attacks at Saint Agrius's church.
ตำรวจได้ ออกตามล่าหาร่องรอยของผู้ก่อการร้ายที่ต้อง ออกมารับผิดชอบต่อเรื่องนี้ สำหรับการโจมตีที่โบสถ์ของนักบวช อา เกเลียส
He goes by the name of
ชายคนนี้มีชื่อว่าดันเต้
Dante. Remember his face, people.
โปรดจำหน้าผู้ชายคนนี้ไว้นะครับ
If you see him,
ถ้าคุณเจอเขาแล้วก็ แจ้งตำรวจได้ทันที
inform the police immediately,
แต่อย่าได้เข้าใกล้เขาเป็นอัน
but do not approach him.
ขาด
He has a history of physical violence
เขามีประวัติชอบใช้ความรุนแรง
and is a known
และผมก็เพิ่งรู้มาว่าเขาเป็นพวก
sexual deviant.
แบบเบี่ยงเบนทางเพศ
This is Bob Barbas,
นี่คือบ๊อบบาบัส
just doing God's work.
ก็แค่ทำงานให้พระเจ้า
Getting down with the funk in your trunk.